สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์สุดมหัศจรรย์ของทางฝั่งนาซีเยอรมันมาฝากทุกคนกัน ซึ่งเรียกได้ว่าเจ้าสิ่งประดิษฐ์ชนิดนี้เนี่ยนะครับผมพูดแล้วเนี่ยเหมือนหลุดมาจากในหนังเหมือนหลุดมาจากในเกมเลย และเป็นนะครับผมคอนเซปต์ของอาวุธที่เรียกได้ว่าแปลกสุดๆนะครับผมเรียกได้ว่าใหม่มากที่สุดในยุคนั้น มันคือเรื่องราวของ Jetpack นั่นเองนะครับถ้าพูดกันถึง Jetpack เนี่ยเพื่อนๆน้องๆพี่ๆหลายคนเนี่ยนะครับผมก็อาจจะคิดภาพนะในหนัง Star Wars ใช่ไหมที่มีตัวละครนะครับผมโอ้โห Boba Fett Jango Fett ที่มีกระเป๋ารูปร่างคล้ายๆจรวดเนี่ยแปะอยู่ข้างหลังทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถบินไปไหนมาไหนได้ นั่นแหละครับผมคือสิ่งที่กองทัพเยอรมนีเนี่ยต้องการที่จะสร้างออกมาให้ทหารราบของพวกเขาใช้ ซึ่งทหารราบหน่วยนั้นเนี่ยจะมีชื่อว่าหน่วย Himmelsturmer หรือถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมมันจะแปลได้ว่า Sky Trooper นะครับเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ เรียกได้ว่านะครับผมพอตั้งแต่ที่ทางฝั่งของสัมพันธมิตรเนี่ยได้ทำการยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีเนี่ยนะครับผมและทางฝั่งของกองทัพแดงแห่งโซเวียตเนี่ยก็ได้รุกไล่มานะครับผมจากฝั่งตะวันออกเรื่อยๆเรื่อยๆพื้นที่ของจักรวรรดินาซีไรค์เนี่ยนะครับผมก็ค่อยๆลดลงนะครับผมจากการโต้กลับของทางฝั่งสัมพันธมิตร ซึ่งฮิตเลอร์นะครับผมและเหล่าเสนาธิการทางทหารนายพลต่างๆเนี่ยก็รู้ดีอยู่แก่ใจนะครับผมว่าถ้าเกิดปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพวกเขาเนี่ยสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้สงครามแน่นอนนะครับทางนาซีเนี่ยนะครับผมจึงได้หันไปให้ความสนใจนะครับผมกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เหมือนจะเป็นเรื่องเพ้อฝันเป็นเรื่องที่หลุดมาจากนิยาย เป็นเรื่องที่หลุดมาจากนะครับผมความเพ้อเจ้อแต่เขาก็คิดจริงๆนะครับผมว่าถ้าเกิดสร้างเทคโนโลยีที่มันแบบทันสมัยแบบสุดๆออกมาได้อันนึงเนี่ยอาจจะสร้างความได้เปรียบทางสงครามได้อย่างมากเลย ซึ่งไอ้พวกเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยอาจจะรู้จักกันในนามของ Wunderwaffe นะครับผมหรือว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือ Wonder Weapon อาวุธมหัศจรรย์เนี่ยแหละ ซึ่งโปรเจกต์ส่วนมากของ Wunderwaffe เนี่ยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ เรียกได้ว่า fail ตั้งแต่ช่วง prototype ซะส่วนมากเลยนะครับผมแต่มีโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยที่พวกเขาเนี่ยกะจะใช้เทคโนโลยีที่ทางเยอรมันเนี่ยได้คิดค้นออกมาได้สำเร็จแล้วและเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เฮ้ยมัน work และเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลย นั่นก็คือเทคโนโลยี rocketry นะครับผมหรือถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีการใช้จรวดเนี่ยแหละเทคโนโลยีจรวดเนี่ยนะครับผมได้ถูกพัฒนาและนำมาใช้ในอาวุธยุทโธปกรณ์หลายอย่างของทางฝั่งเยอรมนีเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นนะครับผมหรือแม้กระทั่งจรวดรุ่นต่างๆนะครับอย่างพวกจรวด V1 V2 ซึ่งเรียกได้ว่ามันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย ก็เลยได้มีการคิดกันว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยจะสามารถเอาเทคโนโลยีจรวดที่มันสำเร็จแล้วเนี่ยมาใช้นะครับผมในทหารราบได้ยังไงบ้างล่ะเขาก็คิดกันว่าปัญหาหนึ่งที่ทหารราบเจอเนี่ยนะครับผมมันคือการที่เวลารบเนี่ยพวกเขาต้องฝ่านะครับผมอุปสรรคบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นลวดหนามเนินเขา แม่น้ำตึกรามบ้านช่อง หรืออุปสรรคทางธรรมชาติต่างๆ ที่มันจะขวางนะครับผมการเคลื่อนพลของทหารราบ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมนีเนี่ยจึงคิดกันว่าถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยสามารถเอาจรวดเนี่ยมาใช้งานนะครับผมติดที่หลังของทหารราบและทหารราบเนี่ยสามารถบินข้ามนะครับผมอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ มันคงจะดีไม่น้อยเลย คอนเซปต์ของการสร้างหน่วย Himmelsturmer เนี่ยจึงถูกเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับทำให้นะครับผมเหล่านักวิทยาศาสตร์นาซีเนี่ยจึงเริ่มนะครับในการค้นคว้าและวิจัยสร้าง jetpack ออกมา โดยที่พอได้ทำการค้นคว้าและวิจัยมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็คิดว่าโอ้โห ถ้าจะเป็น jetpack แบบที่ทำให้ทหารราบเนี่ยสามารถบินค้างอยู่บนอากาศได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเทคโนโลยีในตอนนั้นเนี่ยนะครับไอ้ jetpack เนี่ยมันเป็นการใช้ pulse rocket นะครับผมโดยการใช้เชื้อเพลิงเป็นออกซิเจนเหลว ซึ่งการจะสามารถแบกออกซิเจนเหลวให้สามารถใช้งานเป็นเชื้อเพลิงให้บินได้นานๆเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าต้องใช้จำนวนนะครับผมบรรจุมาเป็นจำนวนมหาศาล เรียกได้ว่าถังเนี่ยต้องใหญ่เท่ากับรถคันนึงเลย แล้วมนุษย์คนนึงเนี่ยคงจะแบกถังที่ใหญ่ขนาดนั้นไม่ไหวแน่ๆ เขาจึงเปลี่ยนนะครับผมไม่เอาและไม่เอาเป็นบินค้างและขอแค่ทำให้ทหารราบเหล่านั้นเนี่ยสามารถใช้แล้วก็กระโดดข้ามอุปสรรคต่างๆ เหล่านั้นได้ก็พอแล้ว เอาแค่บินอยู่ในอากาศได้ 4-5 วิข้ามพวกลวดหนามของศัตรูมาได้ เท่านั้นเนี่ยก็น่าจะสร้างความได้เปรียบได้ระดับหนึ่ง ซึ่งการออกแบบของมันเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะเรียบง่ายเลย ไม่ค่อยมีกลไกอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับผมมันจะประกอบไปด้วยตัวกระบอกขับเคลื่อนที่จะเป็นไอพ่นเนี่ย2กระบอกนั่นก็คือกระบอก1เนี่ยนะครับผมจะหันลงพื้นนะครับผมทำให้ตัวของทหารเนี่ยลอยขึ้น ส่วนอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวไว้บังคับทิศทางนะครับซึ่งการใช้งานของมันเนี่ยก็คือนะครับผมพอจุดชนวนปุ๊บเนี่ยตัวของทหารพร้อมด้วยจรวดเนี่ยก็จะถูกบินขึ้นไปนะครับผมเขาก็ต้องบังคับทิศทางด้วยคันบังคับของเขานะครับผมพออยู่บนอากาศและถึงจุดหมายปุ๊บเนี่ยทหารคนนั้นเนี่ยก็ต้องทำการปิดเครื่องยนต์ของทั้งสองอันนะครับผมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งมันสามารถใช้ได้ครั้งเดียวนะครับผมพอข้ามไปถึงจุดหมายเนี่ยเขาต้องถอด jetpack นี้วางทิ้งแล้วก็ไปรบต่อนั่นเอง เรียกได้ว่าไอ้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกหน่วยรบพิเศษ พวกหน่วยคอมมานโดที่ได้รับภารกิจเนี่ยให้แทรกซึมนะครับเข้าไปยังพื้นที่ของศัตรูแล้วไประเบิดทำลายเป้าหมายสิ่งต่างๆไอ้ jetpack พวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับสามารถข้ามสิ่งก่อสร้างข้ามอุปสรรคเหล่านี้ ไปจัดการกับเป้าหมายได้ แต่ก็เรียกได้ว่านะครับผมก่อนที่ไอ้ jetpack อันนี้เนี่ยจะถูกพัฒนาเสร็จเนี่ยสงครามก็ได้จบลงซะก่อน ฝั่งของนาซีก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ซึ่งนั่นเนี่ยนะครับผมทำให้ทหารฝั่งสัมพันธมิตรโดยเฉพาะของทางอเมริกาเนี่ยได้ไปเจอกับโปรเจกต์เหล่านี้เข้านะครับผมรวมไปถึงไอ้โปรเจกต์ jetpack นี้ด้วย ก็ได้มีการเนี่ยนะครับผมพยายามที่จะเอามาแล้วก็เอามาศึกษาพัฒนาและต่อยอด ซึ่งก็ได้มีบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยนะครับผมนำเอาลิขสิทธิ์ของเจ้า jetpack เนี่ยพยายามไปพัฒนา แต่ก็ไม่มีบริษัทไหนเลยเนี่ยนะครับผมที่ทำออกมาแล้วมันจะสำเร็จออกมาเป็น product จริงๆ เคยได้มีการทดลองนะครับผมเอาไปพัฒนาให้เป็น jetpack แบบที่สามารถบินค้างอยู่ในอากาศได้ แล้วมันก็สามารถบินได้จริงๆนะอยู่ได้ประมาณ 20 วิ ถือว่านานมากๆเลยนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้มีการผลิตไอ้ตัวนั้นออกมาหรือพัฒนาต่อเลย เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันสูงเกินไป มากๆ และด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยีในตอนนั้นเนี่ยมันพัฒนาได้สูงสุดเท่านั้นแหละ มันไม่สามารถไปไกลได้กว่านั้นแล้วนะครับผมด้วยเรื่องของเชื้อเพลิง และก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยความเสถียรเนี่ยมันต่ำมากๆเลยนะครับโดยที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับผมการเอาคอนเซปต์ของ jetpack เนี่ยกลับมาวิจัยเอามาพัฒนาอีกรอบ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็มี jetpack ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วจริงๆนะจำนวนมากมายเลยนะครับผมแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ในเชิงของการพาณิชย์หรือเชิงของทหารแต่อย่างใดยังไงพวกเราก็ต้องติดตามรอกันต่อไปนะครับผมว่าอนาคตของเจ้าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยจะเข้ามานะครับผมมีบทบาทในชีวิตของเราหรือเปล่า อาจจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการคมนาคมแบบ individual นะครับผมการคมนาคมส่วนตัวใช้แทนรถใช้แทนจักรยานใช้แทนมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า ลองคิดดูนะครับผมถ้าเกิดในอนาคตเนี่ย jetpack เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจริงแล้วก็ถูกวิวัฒนาการนะครับผมถูกพัฒนาเรื่อยๆจนมีขนาดเล็กเท่ากับกระเป๋านักเรียนอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วความปลอดภัยเนี่ยการควบคุมมันเนี่ยอาจจะเสถียรมากขึ้น อาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับผมสามารถเห็นคนเนี่ยบินไปบินมาบนท้องฟ้าแบบเป็นเรื่องปกติเลยนะครับผมแต่ผมก็เชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยสมมุตินะกว่ามันจะถูกนำมาใช้ได้จริงๆแทนรถยนต์จริงๆเนี่ยก็อาจจะมีแบบหลัก 20 ปี 30 ปีนะครับผมเป็นไปได้นะทุกคนยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผมกับเรื่องราวของ jetpack ของนาซีซึ่งถ้ามาพูดกันจริงๆเนี่ยทางฝั่งของนาซีเยอรมนีเนี่ยก็วาดฝันนะครับผมหลายสิ่งหลายอย่างไว้ ที่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างหลายอย่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินไอพ่นถูกไหมเครื่องบินเจ็ตเนี่ยก็มีมานานมากแล้ว หรืออย่างเทคโนโลยีของจรวดเนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยก็สามารถนะครับผมสร้างเป็นจรวดที่เดินทางไปสู่อวกาศได้เนี่ยโอ้โหก็ต้องเรียกว่าต้องยกความดีความชอบส่วนนี้เนี่ยให้กับทางฝั่งของเยอรมนีเลยนะครับผมที่เป็นคนริเริ่มนะครับผมออกไอเดียแบบนี้คอนเซปต์ต่างๆ เหล่านี้จนมีขึ้นมาจริงๆ วันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยก็สามารถบอกเรากันมาได้เลยไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ